ค่ะสำหรับความคืบหน้า BDM ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ ขออัปเดตเรื่องงานในแผนพัฒนาของทาง BDM นิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังทำการเก็บให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว เอส อี โอ นะคะ ก็ทำการเก็บอันดับไว้ให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยว ไว้มีเวลาคุยในที่ประชุมกับพี่ก๊อฟน่าจะอธิบายได้ละเอียดกว่านะคะ ก็ ยังในเบื้องต้นก็จะอธิบายว่าตอนนี้อันดับก็ยังคงเป็น สี่ คำนะคะ ตามที่เราตั้งไว้ก็จะมีตัว direct mail direct marketing นะคะ ช่วงนี้จะมี fax marketing หลุดเข้ามาเหมือนกันจากที่ไม่เคยติดใน ห้าสิบอันดับนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Tele on site นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ยังทำการเก็บข้อมูลไว้ให้อยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่อง AdWords นะคะ AdWords ก็ ช่วงนี้ตั้งแต่ เดือน เมษายนนะคะ ยอดลูกค้ามีไม่มาก อย่างเมษาก็จะมีของปลาเข้ามาสามรายนะคะ แต่ ยอดขายเท่าที่ดู report ยังไม่มีแจ้งเข้ามานะคะ พฤษภาก็เดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้า แต่เท่าที่มีก็มีมาหนึ่งรายนะคะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของภาพรวมด้านกำไรนะคะ ที่สรุปไปให้นะคะ ก็หนัก เอ่อ อาร์ โอ ไอ ของเรานะคะ ติดลบมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ที่เมษายนอีก ติดลบ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เราลองดูว่า เดือนพฤษภาจะ มียอดหรือไม่มียอดนะคะ เดี๋ยวขอรอสรุปในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องถัดมานะคะ จะเป็นในเรื่องของ Social Network นะคะ ก็ Facebook ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังคงติดตาม โพสต์อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่ได้แจ้งพี่ก๊อฟไว้ตอนนี้มาโพสต์เล่นเรื่อง เสนอเทรนด์ ในการสื่อสารการตลาดของแบรนด์ของแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ มันมีทั้งหมด สิบสอง เทรนด์ก็ใส่ไปวันละหนึ่งเทรนด์นะคะ ตอนนี้นำเสนอไปได้แล้ว หก เทรนด์มีสอดแทรกในเรื่องของวัน วันหยุดสูบบุหรี่โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวที่พี่ก๊อฟฝากมาในเรื่องของการแบบลงรูปภาพที่สนุกสนุกนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นหลังจาก จบ ตอนของ สิบสอง เทรนด์นี้นะคะ จะลองเอามาเล่นดูเผื่อจะเรียกไลค์ขึ้นมานะคะแล้วก็มีในส่วนของเดี๋ยวไว้วันที่ห้าที่ได้คุยกันอาจจะลองเปิดให้ดูในเรื่องของตัวเพียวริกุที่เคยเล่าให้ฟัง ว่าเขาใช้เป็นคำคมคำเสียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้จำนวนไลค์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าถ้า พี่ก๊อฟโอเคในเรื่องของการปล่อยภาพลักษณ์ ในเรื่องของการเล่นคำ ก็ ก็น่าจะ พยายามโพสให้ได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะถัดมานะคะเป็นในเรื่องของตัว To Hit ค่ะ To Hit เอ่อเรื่องพวกนี้นะคะเรื่องออนไลน์มิ้นทำการเก็บไว้ให้อยู่ตลอดเวลาแล้วแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาอัปเดตให้ได้ฟังนะคะเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ประชุมกันเลยนะคะก็เวลาอัปเดตเข้าไปเนื่องจากข้อจำกัดของ YouTube ก็ทำให้รายงานแต่ในเรื่องงานที่สำคัญเร่งด่วนและต้อง follow ก่อนนะคะ ค่ะอันดับก็อย่าง ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เราจะหลุดประมาณที่พันพันแปดกว่าๆจะมีในช่วงที่เป็นจังหวะที่เงิน AdWords เราหมดมันจะมีความ เชื่อมโยงสัมพันธ์กันพอเงิน AdWords หมด To Hit เราก็จะอันดับตกลงไปด้วยนะคะ แต่โดยปกติแล้วถ้าในช่วงจังหวะที่ เงินใน AdWords มีก็จะอยู่ในอันดับที่ ขึ้นไปถึงประมาณสักพันหกต้นๆแต่ไม่เกินพันพันเก้าอยู่แล้วอยู่อาจจะแบบพันแปดปลายๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เก็บไว้ให้ตลอดนะคะอันดับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะถ้า ถ้าไม่มีกรณีเอ่อ AdWords หมด นะคะก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่พันหกถึงสองพันค่ะ ค่ะถัดมาอาจจะเป็นในเรื่องของตัว service ของแม่บ้านนะคะในเรื่อง service แม่บ้านก็ได้คุยกับป้านอมแล้วพี่อุได้เป็นคนคุยเรื่องแบบหน้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านเนี่ยก็กะเอาไว้ว่าจะไปประกาศใช้นะคะในที่ประชุม เอช อาร์ ในวันที่หกนะคะ ก็จะเป็นการประกาศเป็นของขวัญจากทางพี่ก๊อฟที่จะให้พวกเราได้มี service ดีๆนะคะ ในการในการบริการในการอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานแล้วก็ manager นะคะส่วนเเรื่องการศึกษาตัวบัวทองนะคะก็ตอนนี้ทำเป็น วิดีโอบน YouTube ให้แล้วนะคะจำนวนสองคลิปนะคะตามลิงก์ตามลิงก์ที่ได้วางไว้ให้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของตัวห้องเบรกนะคะมิ้นวางลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับสอง สอง บริษัทแต่อันนี้เราจ้างเป็น interior ส่วนส่วนตัวนะคะเป็นงานส่วนตัวเป็นเหมือนงานฝิ่นนะคะ ก็คนหนึ่งอยู่ พี พี เอ นะคะ พี่ก๊อฟลองคลิกดูรายละเอียด งานที่เขาเคยตกแต่งตัวคนที่อยู่ พี พี เอ นี่ชื่อคุณแจ็คนะคะ คุณแจ็คนี่เคยแต่งห้องให้กับเพื่อนมินนะคะแล้วโอเคมินประทับใจในผลงานพอสมควรเพราะว่าค่อนข้างที่แบบเป็นคนแต่ง เขาเรียกได้ว่าสไตล์การแต่งคือแต่งตามสิ่งที่เราจินตนาการแล้วก็ สำหรับเจ้าอื่นๆจะบอกว่าทำไม่ได้แต่เจอพี่คนนี้แกบอกว่า ทุกๆอย่างที่เราอยากทำได้เป็นไปได้หมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอันนี้ถ้าถ้าโดยส่วนตัวเป็นชอบคนนี้เพราะว่าอาจจะเคยเห็นงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วย budget ของเราอาจจะ อาจจะดูว่า key งานอาจจะอาจจะต้อง drop ลงมาอาจจะไม่ได้ full เท่าของงานที่มินเคยสัมผัสของพี่เขาอะนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะ ชื่อพี่เก่งค่ะก็จะอยู่บริษัทนี้นะคะ พี ไอ เอ นะคะเป็น รับฟินเหมือนกันทั้งสองเจ้านี่คิด rate เท่ากันเลยค่ะ สี่หมื่น บาทค่ะ ค่ะซึ่ง คุณเก่งเนี่ยค่ะก็อันนี้เป็นจากทาง แนทแนะนำมานะคะเพราะว่าคุณเก่งนี่ก็แต่งร้านให้กับเพื่อนของแนทนะคะซึ่ง จากที่แนทเขาสัมผัสมาแนทก็การันตีอยู่ว่าคนนี้ แต่งแต่งงานโอเคแล้วก็เก็บรายละเอียดดีนะคะ ค่ะซึ่งเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวมินจะ ลองนัดมาคุยดูนะคะว่า เขาจะมีไอเดียอะไรยังไงซึ่งในเบื้องต้นได้คุยกับ พี พี เอ คุณ แจ็คไปแล้วนะคะที่ได้มาทำการวัดแล้วเดี๋ยวลองลองให้เขาเสนอราคาภายใต้งบประมาณดูนะคะแต่ในเบื้องต้นที่คุยก็คือว่า ทาง Interior เขาก็ แจ้งมาว่าโดยปกติก็จะอยู่เขาก็จะประเมินให้ลูกค้าอยู่แล้วอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทมันก็ขึ้นอยู่กับ material ที่เราใช้นะคะซึ่งเขาก็ไม่สามารถประเมินไปได้มากกว่านี้ขึ้นอยู่กับว่า เฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดเซตมาเราจะเลือกหรือไม่หรือไม่เลือกอีกทีหนึ่งซึ่งการที่จะไปลงถึง detail ขนาดนั้นเราต้อง sign contract เพื่อให้เขาออกแบบก่อน ค่ะอันนี้ก็คือแจ้งในเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ สำหรับความคืบหน้าของ BDM ประจำสัปดาห์นี้นะคะก็มีเท่านี้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ